สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Business King ธุรกิจขั้นเทพ รายการของเรานะคะมีภารกิจหลักในการตามหานักธุรกิจ SME ต้นแบบที่ถูกใจคนรุ่นใหม่มากที่สุด โดยในแต่ละสัปดาห์ค่ะทางรายการจะเชิญนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จจำนวน 3 ท่าน เพื่อมาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็ตอบข้อซักถาม แต่จะมี Business King เพียงแค่ท่านเดียวเท่านั้นนะคะที่จะได้รับคะแนนโหวตสูงสุด และก็กลายเป็น Business King Idol ประจำสัปดาห์ไป และน้องๆนะคะผู้ที่จะมาคอยถามคำถามพูดคุยแล้วก็โหวตให้กับ Business King แต่ละท่าน คือน้องๆนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพหรือว่าน้องๆ BU Group ทั้ง 10 คนค่ะเรียกได้ว่าน้องๆ กลุ่มนี้นะคะ นอกจากจะหน้าตาสวยหล่อกันทุกคนแล้ว ก็ยังมีความสนใจในธุรกิจ SME กันด้วยล่ะค่ะ และสำหรับธุรกิจขั้นเทพประจำสัปดาห์นี้นะคะ เป็นธุรกิจที่เหมาะมากๆสำหรับคนที่รักสวยรักงามค่ะ เพราะว่าคือธุรกิจเครื่องสำอางค่ะ
ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง เป็นสุภาษิตไทยที่อย่างไรก็ไม่เคยตายนะครับ ไม่ว่าจะออกไปไหน การแต่งหน้าแต่งกายก็เป็นปราการด่านแรกที่คนได้เห็นเรา โดยเฉพาะการแต่งหน้าที่เรียกได้ว่าจะกี่ยุคกี่สมัยก็เป็นที่นิยมของคุณสาวๆ ลามมาจนถึงคุณหนุ่มๆกันแล้ว ส่งผลให้ธุรกิจเครื่องสำอางเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เวชสำอางที่บำรุงผิวไปด้วยและรักษาไปด้วยสำหรับคนมีปัญหาผิวในด้านต่างๆ ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางเพื่อแต่งเติมให้เกิดสีสันบนใบหน้ารองพื้น อายแชโดว์ อายไลเนอร์ บลัชออน มาสคาร่า หรือผลิตภัณฑ์แต่งหน้าอื่นๆ ที่ไอเทมเห็นจะเพิ่มขึ้นทุกวัน การแต่งหน้าสไตล์เกาหลีอ่อนๆใสๆ หรือจะแต่งแบบญี่ปุ่นตาโตแบ๊วๆหรือคนไหนจะแต่งออกงานให้สวยเฉียว จนคนในงานต้องเหลียวมอง วันนี้เราไม่มีสอน แต่ Business King ของเราวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเครื่องสำอางแบรนด์ไทย ที่คิดค้นโดยคนไทยและขายคนไทย เรียกได้ว่าเหมาะกับผิวของสาวไทยเป็นที่สุด มาพบกับทริคในการทำธุรกิจเครื่องสำอาง และหยิบกระดาษมา list ไปพลางๆก่อนนะครับ ว่าอยากได้เครื่องสำอางอะไรรับรองว่าได้ช็อปชมกันอย่างจุใจแน่นอน
เอาละค่ะหลังจากที่เราได้รู้จักกับธุรกิจเครื่องสำอางกันไปแล้วนะคะ ต่อไปค่ะจะถึงเวลาที่เราจะได้พบหน้าค่าตากับ Business King ทั้ง 3 ท่านประจำสัปดาห์นี้กันแล้วล่ะค่ะ ขอเริ่มต้นจาก Business King หมายเลข1ก่อนเลยนะคะ เป็นสาวสวยค่ะเจ้าของผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางที่เหมาะมากๆสำหรับคนที่มีผิวแพ้ง่ายนะคะ ขอต้อนรับ Business King หมายเลข1ค่ะ คุณบีมจาก Mary Beam Holistic ค่ะ สวัสดีค่ะ และสำหรับ Business King ท่านที่ 2 นะคะ เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางที่ทำมาจากแร่ธรรมชาติค่ะ ขอต้อนรับคุณรำเพยจาก Second Skin Mineral ค่ะ สวัสดีค่ะ และสำหรับ Business King ท่านสุดท้ายนะคะ เป็นอดีตสาวสวยแอร์โฮสเตสนะคะ ที่ตอนนี้ผันตัวเองมาจับธุรกิจเครื่องสำอางเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอต้อนรับ Business King หมายเลข 3 ค่ะ คุณเบเบจาก Beberry ค่ะ สวัสดีค่ะ เอาละค่ะก่อนที่จะให้น้องๆ BU Group ทั้ง 10 คนได้ถามคำถามทั้ง 10 ข้อนะคะ ลองมาพูดคุยกับ Business King แต่ละท่านถึงจุดกำเนิดของธุรกิจกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ขออนุญาตเริ่มต้นจาก Business King หมายเลข1ก่อนเลยค่ะ คุณบีมค่ะ เป็นยังไงมายังไงถึงมาจับธุรกิจเครื่องสำอางได้คะ
จริงๆ แล้วตัวบีมเองเป็นคนที่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเครื่องสำอางเลยสกินแคร์ไม่เคยใช้เพราะว่าบีมหาหมอตั้งแต่อายุ 11 ปี เพราะว่าเป็นสิวมาตลอดนะคะ
ค่ะ
ไม่เคยรู้จักว่าผิวประเภทไหนอะไรรู้แต่ว่าตัวเองหน้ามันแล้วก็เป็นสิวใช้แต่ยาหมอแล้วก็เข้าคลินิกมาตลอด
ค่ะ ค่ะ
นะคะ จนถึงอายุ 25 ก็รู้สึกว่าพอละไม่เอาละ ก็เลยหันมาหาวิธีธรรมชาติ แล้วก็พยายามที่จะพึ่งตัวเองให้มากที่สุด เราก็เลยเริ่มรู้สึกว่าต้องหาบางอย่างที่แบบ
ค่ะ
มาดูแลหน้า
ค่ะ
จนถึงจุดหนึ่งเนี่ยที่ปี 2553 เนี่ยเรามีลูกคนแรก
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าต้องทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันละ อันนั้นคือจุดเริ่มของ Mary Beam จริงๆ เราชื่อเริ่มต้นคือ Mary Beam
ค่ะ
แต่ไปจดแจ้งคนจดแจ้งนะเขียนผิดจาก E เป็น A
อ๋อกลายเป็นแมรี่จนปัจจุบัน
เลยกลายเป็น Mary Beam อย่างนั้นนะคะ ก็คือเป็นแสงสว่างแห่งความสุขอะไรแบบนั้น
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้เนี่ยโดยความเติบโตของการบอกปากต่อปากมันไปของมันเองอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีหนังสือเนี่ยค่ะที่บีมเขียนออกมา มันก็เหมือนกับส่งเสริมกันไปเรื่อยๆ ทั้งตัวธุรกิจ แล้วก็ตัวหนังสือพอมีชื่อเสียงหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็เป็นคอนเซปต์ของ
ค่ะ
product แล้วก็ของแบรนด์ทั้งหมด
ค่ะ
แล้วก็ตัวบีมเองก็เป็นเจ้าของแบรนด์ที่ลงไปคลุกกับลูกค้าใช่ค่ะ
ค่ะ กลายเป็นสโลแกนเก๋ๆความรู้คู่ครีมดี
ครูครีมดีค่ะ
นะความรู้คู่ครีมดีของ Mary Beam นั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
นะคะเอาละค่ะมาถึง Business King ท่านที่ 2 กันบ้างค่ะคุณรำเพยค่ะเป็นยังไงมายังไงถึงมาจับธุรกิจเครื่องสำอางของ Second Skin ได้
คือ ธุรกิจเครื่องสำอาง Second Skin เนี่ยเริ่มแรกไม่ได้ตั้งใจให้เป็นธุรกิจนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าตัวเรามีปัญหาเหมือนกันคล้ายๆของบีเหมือนกัน คือว่าเริ่มมาเนี่ยที่เราเป็นผิวมีปัญหาขนาดว่าใช้เครื่องสำอางปกติแล้วเข้าโรงพยาบาล ก็เลยคิดว่าเอ้ยเราก็ต้องแต่งหน้าเนาะในชีวิตจริงของเราเพราะเราก็อายุเยอะขึ้นเรื่อยๆเวลาทำงานก็ต้องเจอผู้คนอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยทำเครื่องสำอางขึ้นมาเพื่อไปศึกษาอยู่ตอนที่อยู่อเมริกาเนี่ยก็เลยศึกษาดูว่ามันต้องใช้อะไรบ้าง ก็มาเจอตัวเนี้ยก็เลยลองทำดู พอลองทำดูแล้วตอนนั้นกลับมาเมืองไทยแล้วนะคะ ก็เขียนบล็อกเหมือนกันค่ะเขียนในบล็อกแก๊งเหมือนกัน แล้วก็เลยเขียนสอนวิธีทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีเพื่อนๆที่สนใจก็บอกว่าเธอแบ่งให้ฉันใช้บ้างสิ เราก็ฉันแบ่งให้เธอใช้ แต่พอแบ่งหลายๆคน เราก็ชักเอ๊ะมันชักเยอะเพราะเราต้องสั่งวัตถุดิบเข้ามาใช่ไหมคะ
มันเริ่มเยอะ ค่ะ
ก็เลยตั้งเป็นเว็บขึ้นมาเล่นๆเว็บหนึ่งแล้วก็จนกระทั่งตอนหลังๆเนี่ยก็เริ่มมีคุณหมอที่ส่งให้คนไข้ที่ทำเลเซอร์ หรือทำผิวหน้ามาแล้วเขาใช้เครื่องสำอางทั่วๆไปไม่ได้
ค่ะ
ก็ให้มาลองใช้ก็มีเหมือนกันค่ะ
ค่ะตอนนี้ขายทางช่องทางไหนบ้างคะ
คือตอนนี้ขายในเว็บอย่างเดียวนะคะแล้วก็ขายในเว็บเนี่ยมาสักระยะหนึ่งแล้ว
นะคะเอาละค่ะมาถึงท่านสุดท้ายกันบ้างค่ะอดีตแอร์โฮสเตสสาวสวยเอ๊ะบินอยู่ดีๆทำไมไปยังไงมาถึงมาจับเป็นธุรกิจเครื่องสำอางได้คะคุณเบเบ้
ค่ะ
โดยหลักแล้วก็คือเป็นคนชอบเรื่องพวกนี้มากอะไรเลยค่ะ
ค่ะ ความงามค่ะ
ก็จะเป็นคนชอบแต่งตัวชอบนู่นชอบนี่ จนแต่งงานมีลูก รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมันโทรมอะคนมีลูกเนาะมันเหนื่อยมันโทรมก็เลยหาวิธีที่ว่าเราจะดูแลผิวเรายังไงดี แล้วก็ไปหาซื้อครีมมาเคาน์เตอร์แบรนด์อะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็มีความรู้สึกว่ามันไม่ได้ให้ผลกับผิวหน้าในเรา เพราะอาจจะด้วยตัวครีมเองไม่ได้ทำมาสำหรับอากาศร้อนในประเทศไทยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ผิวมันกว่าจะเห็นผลก็นานนานทำไมมันไม่ได้ผลเลย ก็เริ่มด้วยกระปุกกระปุกเดียวที่เราใช้นี่แหละ แต่ทีนี้คนรอบข้างที่มาเยี่ยมเราตอนที่เราให้นมน้องให้ลูกเงี้ย ก็เอ้ยทำไมหน้าไม่โทรมทำไมหน้าไม่โรย เราก็แนะนำว่าเอ้ยเอาไปลองใช้สิ เพื่อนก็ไปลองใช้ก็คงจะเหมือนกันก็คือ พอให้ลองปุ๊บมันแตกอ่ะมันก็แตกออกไปแบบว่าเอาฉันก็ให้แม่ลองให้พี่ให้น้องลองลองกันไปลองกันมา
มาขอกันใหญ่เลย ค่ะ
เราเริ่มควักเนื้อแล้วล่ะ คือ
ค่ะ
เอ้ยตายละ <laughs> มีอยู่แค่นี้ โดยแบรนด์ Beberry เนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าเราปิดคำว่า re ออกไป
ค่ะ
มันจะเป็น BEBE ซึ่งมันก็คือชื่อของเบเองนี่แหละค่ะเบเบ
เป๋ๆค่ะ
บวกกับเบอร์รี่เนี่ยมันคือผลไม้ที่มีคุณค่าทางวิตามินค่อนข้างเยอะ ซึ่งมันก็ลิงก์กับว่าครีมของเราก็ใส่คุณค่าของวิตามินเข้าไปที่ทำให้ผิวใสได้ก็เลยกำเนิดขึ้นเป็นแบรนด์ชื่อ Beberry
เอาละค่ะได้ทราบจุดกำเนิดของธุรกิจของ Business King ทั้ง 3 ท่านกันแล้วนะคะต่อไปน้องๆ BU Group ค่ะจะถามคำถามทั้งหมด 10 ข้อด้วยกันโดยในแต่ละข้อนะคะ Business King จะมีเวลาในการตอบคำถามเพียงแค่ข้อละ 60 วินาทีเท่านั้นค่ะเมื่อครบทั้ง 10 ข้อแล้วนะคะน้องๆ BU Group จะทำการโหวตเลือกคนที่ตอบได้ถูกใจที่สุดค่ะและผู้ที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดนะคะก็จะกลายเป็น Business King Idol ประจำสัปดาห์ไปค่ะเอาละค่ะพร้อมถามคำถามข้อแรกแล้วหรือยังพร้อมแล้วนะคะถ้าเกิดน้องๆ BU Group พร้อมถามคำถามข้อแรกแล้วนะคะขอเข้าสู่ช่วงของคำถามข้อที่ 1 ค่ะ คำถามข้อ 1 ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะชื่อเนมนะคะมาจากคณะนิเทศศาสตร์ค่ะชั้นปีที่2ค่ะ อยากจะทราบว่าผลิตภัณฑ์ของพวกพี่ๆอะค่ะมีผลิตภัณฑ์ไหนที่ตอบโจทย์แบบคนผิวดำปิดปีแบบหนูแบบผิวคล้ำแดดหรือว่าผิวแบบคล้ำกรรมพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นแบบ BB ที่ทาผิวแล้วแบบขาววอกเลยหรือว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์แบบครีมบำรุงผิวที่ทำให้ผิวเนียนค่ะมีผลิตภัณฑ์ไหนที่แนะนำแบบสำหรับผิวที่เหมาะกับคนแบบหนูคะ
นะคะน้องเนมอยากจะเลือก Business King ท่านไหนก่อนท่านแรกดี
พี่บีมก็ได้ค่ะ
ถามคุณบีมก่อนเลยคุณบีมค่ะ60 วินาทีเชิญค่ะ
ค่ะก็ถ้าดูจากสภาพผิวน้องเนมเนี่ยน้องเนมจะต้องเอาเซลล์เก่าที่มันตายออกก่อนจริงๆผิวเราไม่ต้องขาวก็ได้แต่ต้องมีออร่านั่นคือหัวใจสำคัญของการที่จะดูสวยได้พี่ก็ไม่ใช่คนขาว
ค่ะ
แต่ว่าเวลาที่เราแบบผิว glow อะค่ะ มันจะดูดี เพราะฉะนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์ถ้าหนูจะดูว่าเป็นตัวไหนใช่ไหมคะหนึ่งหนูต้องผลัดเซลล์ก่อนสองพอเอาเซลล์ตายออกเนี่ยมันต้องบำรุง เพราะว่าตัวที่ผลัดเซลล์ออกเนี่ยมันทำให้ผิวแห้ง พอแห้งเวลาทาแป้งมันจะเป็นขุยๆ
ค่ะ
จะไม่ glow ละ มันจะดูหน้าลอยแล้วก็วอกมาก
ค่ะ
ถ้าน้องมีปัญหาสิวก็คือมันต้องโบกตัวนี้เลยค่ะ ก่อนนอน
โบกโบก
แช่ตู้เย็นแล้วก็โบก แล้วหน้าเวลามันมีอิ่มน้ำอะค่ะ
โบก
มันจะดูดีขึ้น
ชุ่มชื้น
รูขุมขนที่เคยกว้างมันจะดูเล็กลง เสร็จแล้วน้องต้องลงกันแดดทุกวันเพราะแดดเดี๋ยวนี้คือแดดพิฆาตมาก
ค่ะ
แล้วเซลล์มันจะตายพอหมด step นี้ก็ค่อยขาวทีหลังถูก
นะคะเป็น step ใจเย็นๆนะเอาล่ะน้องเนมเหลืออีก2ท่านค่ะ
ค่ะพี่ลำเปยก็ได้ค่ะ
ถามคุณอำเภอนะคะ60วินาทีเชิญค่ะ
ค่ะสำหรับเครื่องสำอางนะคะเนื่องจากว่าของเราเป็นแบรนด์เครื่องสำอางก็จะไม่ใช่แนวบำรุงนะคะแต่ว่าเครื่องสำอางที่ร้านเนี่ยจะเน้นสำหรับผิวที่ทุกสีผิวเลยคือว่าสีรองพื้นเนี่ยจะมีตอนเริ่มแรกนี่มี48สี
โอ้โห
48 สีค่ะ
มันต้องได้สักสีนึง
ดีมาก
มัน
อะ
ดีมากค่ะแบบบางแบรนด์นี่แบบมีแต่แบบขาววอกเลย
ก็ต้องได้สักสีหนึ่งนะคะ ไม่ค่ะเพราะว่าตัวพี่เองไม่ใช่คนขาวเลยดังนั้นเนี่ยถ้าเราเลือกสีผิวให้มันตรงกับผิวเราจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะโดยเฉพาะเลยสำหรับคนผิวคล้ำก็จะเป็น
ค่ะ
blush on นะคะสีชื่อ Sexy Glow สีนี้จะเหมาะมาก
เหมาะมากเลยน้องเนมเหลือท่านสุดท้ายแล้วค่ะคุณเบเบ้60 วินาทีเชิญค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยผิวของน้องไม่ได้เป็นคนผิวแบบ ดำพี่เคยเห็นดำกว่านี้เยอะมากนะอย่าไป worry ว่าตัวเองผิวดำนะคะแต่ปัญหาที่พี่เห็นหลังจากที่มองอาจจะไกลนิดนึงแต่รู้สึกว่าน่าจะเป็นคนพื้นหน้าค่อนข้างมันทีนี้ผลิตภัณฑ์ของพี่ที่พี่มีเนี่ยที่ชัดเจนมากๆก็คือตัวกันแดดตัวนี้นะคะ
ค่ะ
ตัวกันแดดของเราคนไทยทุกคนติดกันแดดปัญหาที่ตามมาหลังจากการทากันแดดที่เห็นก็คือจะเกิดสิวอุดตัน
หน้ามัน ค่ะ
พอทาตอนเช้าปุ๊บสักบ่ายสองมาแล้วกระดาษซับมันแปะติดละคือมันมันเกินไปของเราเนี่ยตามกฎอย.เขาให้เขียนบนกล่องว่าแค่50
เยิ้มค่ะ
SPF 50 แต่เรามีใบ
ค่ะ
Certificate Proof มาแล้วว่า SPF ของเรา 100 PA บวกบวกบวก
โอ้
เพราะฉะนั้นเนี่ย
บวกเข้าไปอีก 3บวกค่ะ
คุณน้องสามารถทาตัวนี้ได้เลยค่ะ
โอ้ สบายเลยใช่ไหมคะโดนแดดนี่คือแบบ
ใช่ และช่วงบ่ายลองเอากระดาษมันซับดูน่าจะไม่มันซึ่งอันเนี้ยช่วยได้เยอะจะทำให้น้องผิวใสขึ้นพอทาแค่นี้แล้วน้องก็ทาแป้งค่ะ
ชาตินี้ต้องทำได้ค่ะต้องทำได้ค่ะ
ต้องทำได้แน่นอนเอาละผ่านไปแล้วค่ะคำถามข้อแรกน้องๆ BU Group พร้อมโหวตไหมคะ ถ้าเกิดน้องๆ BU Group พร้อมโหวตแล้วนะคะขอเข้าสู่ช่วงของการโหวตคำถามข้อที่1ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นคำถามข้อที่2ค่ะคำถามข้อ2ค่ะเชิญค่ะ
ถ้าหน้าอย่างผมเนี่ยเป็น หน้าบางผิวบางอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดลองใช้ของแบบผลิตภัณฑ์ของพี่แล้วแพ้ขึ้นมาอย่างเงี้ยจะมีแบบบริการหลังการขายให้ผมยังไงบ้างครับ
อยากจะถาม Business King ท่านไหนก่อนท่านแรกคะ
เอา พี่เบเบกก่อนก็ได้ครับ
ถามคุณเบเบก่อนนะคะ คุณเบเบค่ะ60 วินาทีเชิญค่ะ
โดยธรรมชาติทุกคนจะถามก่อนเลย เพราะด้วยความที่แบรนด์เราไม่ใช่เคาน์เตอร์แบรนด์เพราะฉะนั้นจะมีการพูดคุยสอบถามกันก่อนเสมอว่าผิวหน้าเป็นอย่างไร
ค่ะ
แล้วตัวเบเองโดยนิสัยเนี่ย จะไม่ค่อยอยากให้ลูกค้าซื้อ 4-5 ตัวไปพร้อมๆกัน
ค่ะ
จะอยากให้ค่อยๆเริ่มค่อยๆลองก่อน และการทดสอบเนี่ยขอให้ทดสอบทาที่จอนผมหรือใต้ท้องแขนก่อน เพราะว่าสองจุดนี้จะเป็นจุดที่ค่อนข้าง บางและก็ sensitive เพราะฉะนั้นถ้าทาตรงนี้ไปแล้วก็ทาตรงนี้ไปเนี่ยแล้วรู้สึกว่ามันยิบยิบยิบแสบคันหรือแดง
sensitive ที่สุดค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าน้องมีโอกาสที่จะแพ้
แล้วถ้าเกิดซื้อไปแล้วมีปัญหากลับมาเคลมได้ไหมคะ รับประกันไหมคะ
ไม่รับค่ะ
ที่บีเบอรี่
แต่ถ้าใช้แล้วมีปัญหาให้กลับมาคุยกับเบ๋แล้วเดี๋ยวเบ๋จะ
ปรึกษาได้
ค่อยๆขุดคุยมาให้ว่า
ค่ะ
สุดท้ายแล้วที่คุณแพ้เนี่ยคุณแพ้เพราะอะไร ก็มาคุยกันนะคะค่ะ
นะคะ เหลืออีก2ท่านค่ะ
ก็เอาพี่ลำเพยก่อนเลยครับ
ถามคุณลำเพยค่ะ 60 วินาทีเชิญค่ะ
คือจริงๆแล้วจะบอกว่ารับประกันได้ไหมเนี่ยต้องบอกว่าก่อนที่คุณจะซื้อคุณต้องตัดสินใจก่อนว่าคุณผิวแพ้มากแพ้น้อยแค่ไหนใช่ไหมคะ
ค่ะ
การรับประกันหลังขายเนี่ยแทบจะเรียกว่าจะคล้ายของคุณเบ๋คือว่าเราไม่สามารถที่จะบอกได้จริงๆว่าคุณจะแพ้เกิดจากเพราะอะไรแล้วยิ่งของเราเนี่ยเป็นเครื่องสำอางไม่ใช่ครีมนะคะ
ค่ะ
คือลำเพยเนี่ยจะไม่ให้ลูกค้าซื้อลูกค้าที่เป็นลูกค้าใหม่ๆเนี่ยจะไม่ให้ซื้อแบบทีเดียวทั้งเซ็ต
ค่ะ
ทุกอย่างไปหมดพร้อมๆกันจะบอกว่าหยุดก่อนนะคะช่วยซื้อทีละอันเล็กๆไปก่อนอย่างตลับอย่างเงี้ยค่ะเราจะมีตลับ2ไซส์อันนี้จะเป็นไซส์ปกติของทางร้านส่วนอันนี้จะเป็นไซส์ทดลองราคาถูกมาก
ค่ะ
ซึ่งเราก็จะบอกว่าถ้าคุณยังไม่เคยใช้ลองอันเล็กก่อนไหมคุณจะได้ไม่เสียเงินเยอะแล้วก็ถ้าคุณใช้ไม่ได้มันก็จะได้ไม่สิ้นเปลืองโดยใช่เหตุแต่ถ้าลูกค้าแพ้มากก็จะขอให้กลับมาคุยกันว่าเฮ้ยคุณควรจะหยุดตัวนี้นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางทีเราจะบอกว่าบางอย่างคุณไม่ควรใช้ไม่ใช่ว่าของที่ดีสำหรับคนอื่นจะเป็นของที่ดีสำหรับคุณเสมอไปนะคะ
ค่ะเอาละค่ะเหลือท่านสุดท้ายแล้วค่ะคุณบีมค่ะ
ค่ะก่อนอื่นต้องบอกว่ากลุ่มลูกค้าของบีมเป็นลูกค้าที่เป็นกลุ่มที่บีมเป็นเทศบาลแล้วอะค่ะคือหมอที่ไหนไม่เอาแล้วเพราะฉะนั้นจะเป็นกลุ่มที่แบบสุดๆละแล้วบีมถ้าบีมเป็นคนที่ผิว
ส่งมา ค่ะ
sensitive มากก็คือเข้าใจว่าเวลาที่ผิวน้องแบบบอบบางมากเป็นยังไงซึ่งการันตีบีมกล้าการันตีว่าของบีมแบบทุกตัว
ค่ะ ไม่แพ้ค่ะ
คือคนผิวแพ้ง่ายไม่แพ้แต่ถ้าหากว่าน้องซื้อไปมีปัญหา คือบีมจะถามก่อนเลยว่า บีมจะมีเซตคำถามว่าน้องใช้ตัวอะไรบ้างในช่วงที่ใช้ของเรามีใช้ร่วมกับตัวอื่นไหมยี่ห้ออื่นไหมพี่ขอทุกชื่อมันเป็นลักษณะของการ
ค่ะ
consult แบบเต็มรูปแบบอะค่ะเพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาทุกคนเนี่ยจะต้องมาผ่านคือถ้าหนักหนาสาหัสจริงๆจะต้องผ่านเราแล้วนโยบายคืนเงินทุกเคสต้องผ่านเรา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นให้เต็มจำนวนได้
นะคะเอาละผ่านไปแล้วค่ะคำถามทั้ง2ข้อน้องๆ BU Group เป็นยังไงพร้อมโหวตแล้วหรือยัง ถ้าเกิดน้องๆ BU Group พร้อมโหวตแล้วนะคะขอเข้าสู่ช่วงของการโหวตคำถามข้อที่2ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นคำถามข้อที่ 3 ค่ะ คำถามข้อที่ 3 ค่ะ เชิญค่ะ
คือผมอยากทราบว่าถ้าผมให้พี่เลือกพรีเซนเตอร์ของพี่อะในแบรนด์ของตัวพี่เองอะผมจะกำหนดให้อยู่3คน ให้พี่เลือกบัวขาวหรือชัชชาติ หรือว่าโจ๊กโซคูลครับพี่อะจะเลือกใครและเพราะอะไรครับ
หนึ่งคือบัวขาวนักมวยมาเลยนะ อันที่สองคือท่านรัฐมนตรีชัชชาติรัฐมนตรีที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีนะคะแล้วก็คนสุดท้ายก็คือพี่โจ๊กโซคูพระเจ้าโจ๊กเนี่ยนะคะ3คนนี้เท่านั้นจะมาเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์เครื่องสำอางของพี่ๆเขา
โจ๊กโซคูลครับ ใช่ครับ
อาจจะถาม Business King ท่านไหนก่อนดีคะ
พี่บีมก็ได้ครับ
ถามคุณบีมคุณบีมคะหนักใจเล็กน้อย
หนักใจมาก
มี 3 choice นี้นะคะจะให้เลือก1ท่านเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์เราที่ Mary Beam เอาอะไรใครดีนะคะ60วินาทีเชิญค่ะ
ค่ะพี่ขอเลือกบัวขาวแล้วกันค่ะ
นี่
ทำไมเหตุผลก็คือว่า บุคลิกของแบรนด์ Mary Beam เนี่ยเป็นแบรนด์ที่จริงใจหนักแน่นหมัดเดียวจบก็น่าจะเลือก Mary Beam
นี่ สโลแกนใหม่ของเราจริงใจหนักแน่นหมัดเดียวจบ
ประมาณนั้น สงสัยจะเป็นอย่างนั้น สงสัยจะอย่างนั้นละค่ะเพราะอีกสองคนนี่ไม่ค่อยรู้จักแต่ว่า
สลบไปเลยถ้ามีนะ ถนัดบัวขาวมากกว่า
ถนัดบัวขาวมากกว่า
ถ้าเกิดว่ามีรูปบัวขาวพี่บัวขาวแปะอยู่บนกล่องของเรานะคะ
เอาบัวขาวก็แล้ว ค่ะ
Mary Beam แล้วก็มีหน้าบัวขาวอยู่ข้างๆหมัดเดียวจบน่าสนใจเหมือนกันมันออกจะมันจะคล้ายน้ำมันมวยมากกว่านะมันจะดูไม่น่าจะเหมือนครีมทาหน้าแต่ก็ดีน่ารักดีสโลแกนดีเท่เลยนะคะเอาละเหลือสองท่าน
หมัดเดียวจบก็แล้วกันค่ะ
พี่เบเบก็ได้ครับ
ถามคุณเบเบ้นะคะ60 วินาทีเชิญค่ะ
คงจะต้องเป็นคุณบัวขาวอะค่ะ เดี๋ยวว่าจะให้ใส่ที่คาดผมมีดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเปลี่ยนแนวนางให้นางออกหวานๆตามของเรา
อ๋อก็น่ารักดีนะ ค่ะ
แต่เท่าที่คิดนี่ก็คงเป็นคุณบัวขาว เพราะว่าเขามี character ของคนที่เข้มแข็งเนาะเป็นนักมวยเนาะเราคงเอามาคิดเป็นพล็อตเรื่องก็คงจะเอามาเตะอนุมูลอิสระออกไปหรือว่า
ค่ะ
แบบ
ต่อสู้กับสิ่งสกปรก
โอเค สามารถทำให้หน้าคุณสะอาดได้เอาเชื้อโรคบนหน้าออกไปอะไรคงจะเป็นอารมณ์นี้เนาะไป
ค่ะ ใน storyboard จะเป็นรูปคุณบัวขาวต่อยสู้กับ
เป็น ต่อยอนุมูลอิสระเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
สารอนุมูลอิสระ โอ้ก็เก๋ไปอีกแบบนะแต่ว่าอย่าลืมใส่ที่คาดผม
ออกแนวใหม่แต่ว่าต้องใส่ที่คาดผมดอกไม้ด้วย
ใส่มงกุฎดอกไม้เป็นขบวนบุปชาติ
น้องจะโหวตพี่ไหมอ่ะ
แบบนั้นก็ดูดีเหมือนกันนะอาจจะสามารถที่จะตีตลาดของลูกค้ากลุ่มหนึ่งได้แหมเก๋ไก่มากค่ะมาถึงท่านสุดท้ายแล้วหนักใจพอสมควรเลยค่ะคุณลำเพย60วินาทีเชิญค่ะ
ค่ะ
คงต้องเลือกรัฐมนตรีชัชชาตินะคะ
ค่ะ
เพราะว่าของเราเป็นเครื่องสำอางแล้วก็เห็นชัชชาติคอสเพลย์เยอะอยู่
ใช
เราก็คง่จะต้องบอกออกแนวนั้นอยู่นะคะ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยด้วยความว่าชอบส่วนตัวคือชอบที่ท่านเนี่ยจริงใจกับประชาชนแล้วก็ลงท้องที่จริงๆก็เหมือนของเราเหมือนกันที่ว่าเครื่องสำอางเราเนี่ยราคาก็ไม่ได้สูงจนเวอร์มากก็เข้าถึงได้กับคนในทุก
ค่ะ ค่ะ เข้าถึงปัญหาได้
ใช่ค่ะแล้วก็เข้าถึงกันได้กับคนในทุกระดับเลยนะคะ
เอาละผ่านไปแล้วนะคะคำถามข้อนี้เป็นไงน้อง BU Group พร้อมโหวตแล้วหรือยัง ถ้าเกิดพร้อมโหวตแล้วนะคะขอเข้าสู่ช่วงของการโหวตคำถามข้อที่3ค่ะ
Business King. Business King.